จ้าสวัสดีจ้ามื้อนี้เฮาสิมา เฮ็ดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสู่พี่สู่น้องเบิ่งเด้อจ้าสำหรับคนที่เคยเฮ็ดแล้วนะคะกะบ่เป็นหยังกะเบิ่งคือกันถ้าสำหรับคนที่บ่เคยเฮ็ดมือใหม่นะคะ เฮาก็สิมาลองเฮ็ดเบิ่งเพราะบางคนนะคะ บางคนบอกว่าเฮ็ดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเฮ็ดจั่งใดก็บ่แดงจักเทื่อบ่เปลี่ยนสีมีแต่เป็นสีขาวนะคะมื้อนี้จากประสบการณ์นะคะ ที่เฮาเคยเฮ็ดนะจ้าก็เลยสิมา เว้าสู่พี่น้องฟังว่าเฮ็ดจั่งใดนี่จ้าตัวอย่างเฮาเฮ็ดไว้นะคะเฮาเฮ็ดไว้อันนั้นก็คือ พี่น้องสิเชื่อบ่ว่าปีกว่าแล้วนะคะเฮาเฮ็ดปีกว่าแล้ว แต่ว่าเฮาก็ใส่ไปนำเรื่อยๆใส่ไปนำเรื่อยๆนะคะก็หมดไปอันนี้ก็คือเฮาสิเอามาใส่ผักเฮานะคะ ทีนี้พี่น้องมาเบิ่งอุปกรณ์นะจ้าว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี่เฮามีอุปกรณ์หยังแหน่ในการเฮ็ดนะคะ ตอนแรกก็สิมีอันแรกนะคะก็สิมีไข่ไข่จะเป็นไข่หยังก็ได้เด้อจ้าไข่เป็ดไข่ไก่ก็ได้หมดแต่ว่าอยู่สวนเฮาเลี้ยงไก่ไข่นะคะเฮาก็เลยจะเอาไข่เจ้าของนี่มาเฮ็ดนะจ้าที่นี่ถามว่าจำเป็นต้องมีผงชูรสนะคะ มีน้ำปลาแดกนะจ้านี่น้ำปลาแดก มีกะปิ มีน้ำปลาบอแล้วแต่สูตรเด้อจ้า บางคนก็คือมีแต่ไข่ก็สามารถเฮ็ดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงได้นะคะ แต่ว่าของสูตรเฮาที่เฮาเฮ็ดไว้นะจ้าเฮาจะมีใส่อยู่ห้าอย่างก็คือไข่นะคะไข่ กะปินะคะน้ำปลาแดกนะคะ หรือว่าน้ำปลาร้าเนาะแล้วก็มีน้ำปลา มีผงชูรสนะจ๊ะ ที่นี่ในการเฮ็ดนะคะ อัตราส่วนนะคะ อัตราส่วนก็คือ1ต่อ1 1ต่อ1หมายความว่าจังใดจ้าก็คือมื้อนี้เฮาใส่ไข่2หน่วยเฮา ก็สิใส่ผงชูรส2ช้อนนะคะ2ช้อนคือ2ช้อนซดแกงนะคะน้ำปลาแดกก็2ช้อนกะปิก็2ช้อนน้ำปลาก็2ช้อนนะจ้าที่นี่ถามว่าน้ำนะคะ จะใส่น้ำหยัง ตามเจ้าของเคยเฮ็ดมานะคะ ก็จะมี น้ำ ประปานะคะประปาก็เฮ็ดได้ แต่ว่าประปานี่จะมี เทคนิคง่ายๆ ก็คือต้องแช่น้ำนะคะ ต้องเปิดน้ำทิ้งไว้ใส่ภาชนะทิ้งไว้ค้างคืนอย่างหน่อย1ถึง2คืนหรือ3คืนก็แล้วแต่นะคะ เพื่อสิให้คลอรีนหรือว่าสารตกค้างพวกคลอรีนนะคะ ในน้ำประปามันระเหยไปก่อนนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นน้ำฝนก็สามารถมาเฮ็ดได้เลย เป็นน้ำคลองน้ำหนองจังซี่นะจ้ามาเฮ็ดได้เลย หรือแม้แต่น้ำขวดน้ำกินเฮานี่จ้าก็มาเฮ็ดได้ แต่ว่ามื้อนี้อยู่สวนเฮานะคะเฮาก็เอาน้ำจากพูนจ้าจากหนองเห็นว่าจ้าหนองหลังบ้านเฮานะคะ เอามาเฮ็ดเนี่ยค่ะเอามาเฮ็ด ที่นี่ถ้าอยากให้มันแดง อยากให้มันแดงมันเป็นไว้นะคะก็สิเอาน้ำที่จะนำมา เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี่จ้าตากแดดไว้จักหน่อยก่อนนะคะ เพื่อสิให้ มันอุ่นนะคะ เป็นน้ำอุ่นจักหน่อย ก่อนหน้านี้นะคะ ที่เคยไปเว้าสู่คนฟังเว้ากันแลกเปลี่ยนกันผู้นั้นคนก็ถามว่าอยากได้น้ำอุ่นนี่ต้มได้บ่นะคะน้ำต้มบ่ได้นะคะ เพราะว่าเคยเฮ็ดน้ำต้มแล้วต้มแล้วมันบ่เป็นนะคะ เพราะว่ามันตายหมดนะคะ เว้าหลายแล้วนะคะ มาเบิ่งวิธีการทำเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะกะปิมันเป็นตอนนะจ้า มันเป็นอันนี่มันเป็นเนื้อครีม มันละลายยากกว่าหมู่ เฮาก็ต้องมาละลายกะปิก่อนนะคะ ละลายกะปิก่อน เหมือนที่บอกกะปิ 2 ช้อน พี่น้องในการเฮ็ดช่วงนี้มื้อนี้เด้อค่ะ เอาง่ายไว้ อย่ายากนะคะ คำว่าอย่ายากหมายความว่า ผู้นั้นคือว่าจั่งซั้น ผู้นี้คือว่าจั่งซี้นะคะ แล้วแต่เหมือนที่บอกก็คือการเฮ็ดเกษตรบ่มีแนวตายตัว ส่วนตัวก็คือผู้ใดเคยติดตามคลิปนะคะก็สิเว้าตลอดว่าส่วนตัวนี่เป็นพยาบาลนะคะ ตัวเองมีอาชีพเป็นพยาบาล ส่วนคุณสามีนะคะ ก็เป็นหมออนามัยเฮ็ดงานอยู่อนามัยนะคะ แต่ว่ามีความสนใจที่จะมาเฮ็ดเกษตร เป็นหยังคือมีความสนใจ เพราะว่าอยากปลูกผักนะคะ อยากปลูกผักปลูกพืชผลไม้นะคะ กินเองเพื่อสิบ่มีสารเคมีนะคะ ที่นี่นะคะกะปิเนาะ อันนี้น้ำปลาแดกต้มเด้อจ้า น้ำปลาแดกต้ม อันนี้น้ำปลาแดกก็ใส่ 2 ช้อนคือกันจ้า น้ำปลาแดกนะคะ น้ำปลาแดกเขาก็พี่น้อง 1 ช้อนกับเฮีย <laughs> 2 ช้อนนะคะ เหมือนที่บอกนะคะ อย่าซีเรียส สูตรบ่ได้ตายตัวจ้า เดี๋ยวบีน้ำปลาร้านะคะ กับกะปิให้มันละลายเข้ากันจักหน่อย มันสิได้ไปตำบักหุ่งซะติพี่น้อง คือหอมจ้ะ <laughs> เสร็จแล้วน้ำปลานะคะ น้ำปลา น้ำปลาก็ 2 ช้อนเด้อจ้า เพราะว่าเหมือนเฮาเฮ็ดไข่ 2 หน่วยจ้ะ น้ำปลาบ่จำเป็นต้องยี่ห้อหยังเด้อจ้า เฮามีน้ำปลาอีหยังก็ซ่างจ้า เฮ็ดได้หมด เป็นหยังเฮาก็จั่งใส่พวกนี้ เพราะว่าน้ำปลาแดกมันมีวิตามิน B12 เพราะว่าปลาแดกมันเฮ็ดจากฮำเนาะจ้า มีวิตามิน B12 มันก็เป็นประโยชน์สำหรับพืช ส่วนกะปินะคะ มันก็เฮ็ดจากเคยนะคะ จากเคยทะเล อาหารทะเล พวกของทะเลนี่ เมื่อใส่กับพืชนะคะ มันก็สิเฮ็ดให้พืชเขียวงามนะคะ ส่วนผงชูรสนะคะ บ้านนี้ก็บ่กินผงชูรสนะคะ ออกผงชูรสนะคะ ได้หลายปีแล้ว อันนี้ซื้อมาใหม่ๆเลยจ้า <laughs> มาเฮ็ดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ผงชูรสก็คือกันจ้า ไข่ 2 หน่วยใส่ผงชูรส 2 ช้อนจ้า 2 ช้อนนะคะ 2 ช้อน เสร็จแล้วก็คนๆจ้าพี่น้องให้เข้ากัน เหมือนเธอกับฉันที่เข้าใจเพิ่นว่า <laughs> นะคะ โอ้ย หอมกะปิพี่น้อง จะได้เฮ็ดจุลินทรีย์บ่ล่ะ สิบ่สิไปเฮ็ดกับน้ำพริกกะปิ <laughs> ก่อนติ แต่ว่ากินบ่ได้ดอกพี่น้อง ใส่ผงชูรสแล้วนะคะ <laughs> เอาไว้รดน้ำต้นไม้นะคะ เสร็จแล้วสุดท้ายนะคะ บางตำราบางคลิปบางหยังเพิ่นก็ใส่ไข่ก่อน แต่ว่าใส่ไข่ก่อนใส่หยังก่อนบ่ผิดจักอย่างจ้า อันนี้ที่ใส่ที่ละลายกะปิก่อน เพราะว่าเฮาจั่งบ่ได้เอาภาชนะอื่นมาละลายกะปินะคะ บางตำราบางคลิปเพิ่นให้ใส่เปลือกไข่นำ แต่ว่าเจ้าของเคยใส่เปลือกไข่แล้ว ถามว่าแดงบ่แดง ถามว่าบ่ใส่เปลือกไข่แดงบ่แดง เอาเป็นหยังมื้อนี้คือบ่ใส่เปลือกไข่ เพราะว่าตามประสบการณ์เจ้าของก็คือ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเมื่อเฮ็ดแล้วนะจ้าเฮาก็สิไปอัน ไปฉีดไปพ่นเนาะ เมื่อมีเปลือกไข่นะคะ เมื่อมีเปลือกไข่มันไปอุดตันนะคะ มันไปอุดตันต้องได้กรองอีก ก็เลยเฮ็ดให้เสียเวลานะคะ เสียเวลาซื่อๆ ก็เลยบ่ใส่นะคะ ก็เลยบ่ใส่ เหมือนที่บอกใส่ก็ได้นะคะ บ่ใส่ก็ได้ เหมือนที่บอกขึ้นอยู่กับว่าเฮามักแบบใด เฮาชอบแบบใด การเฮ็ดการเกษตรเด้อค่ะ ซุมื้อนี้บ่มีไผผิดไผถูกนะจ้า มีแต่ผู้ใดเฮ็ดได้ง่ายนะคะ เฮ็ดง่ายกว่ากัน เอาความชอบนะคะ เอาความชอบเป็นว่า ตีเข้ากันจักหน่อยเด้อจ้าพี่น้อง ตีเข้ากัน ตีเข้ากันจ้ะ ตีเข้ากัน พอตีเข้ากันแล้วนะจ้า ทีนี้มาเบิ่งว่าเฮาสิใส่อัตราส่วนเท่าใดกับน้ำนะคะ ขวดที่เห็นนะคะ ก็จะมีหลายอย่างเนาะ อันนี้จะเป็นขวดน้ำกิน 1.5 ลิตรนะคะ อันนี้จะเป็นขวดน้ำอัดลม 1.25 ลิตร อันนี้ก็จะเป็นขวดน้ำ 600 ซีซีนะจ้า มาเบิ่งว่าเฮาสิใส่จั่งใดนะคะ ยับตัวนี้ไปก่อนเนาะ ถ้าเป็นขวด 1.5 ลิตรนะคะ ให้เฮาเว้นช่องอากาศเว้นน้ำนะคะ เว้นช่องอากาศเว้นน้ำ เว้นไว้เพื่อหยัง เว้นไว้เพื่อว่า เพื่อสิให้มีจุลินทรีย์นะคะ ให้มันมีออกซิเจนไว้สำหรับหายใจ ถ้าเฮาใส่เต็มโพดนะคะ เฮาจะใส่เต็มโพด จุลินทรีย์มันก็บ่มีอากาศหายใจนะจ้า มันก็เลยบ่แดงนะคะ น้ำ 1.5 นะคะ เฮาสิใส่หลายปานใด ใส่ช้อนเดียวจ้าพี่น้อง ใส่ช้อนเดียว อย่าใส่หลาย ถ้าใส่หลายจะเกิดหยังขึ้น เคยใส่เบิ่งแล้วเด้อจ้า ใส่หลายบ่แดงจ้า บ่เป็นนะคะ บ่เป็น บ่แดงนะจ้ะ ใส่แล้วก็ปิดฝานะคะ ปิดฝาแล้วก็เขย่า เขย่าให้มันเข้ากัน เขย่าให้เข้ากัน นี่ค่ะ บัดนี้เฮาไปไว้ไสบัดนี้ ไปตากแดดจ้า ไปตากแดด อันส่วนตัวเจ้าของนี่ก็ลองเฮ็ดทั้งสองอย่าง ตากแดดจัดบ่เข้าฮ่มจักเทื่อกะแดงจ้า หรือตากแดดรำไรไว้ใต้ฮ่มไม้นะคะ ก็เป็นคือกัน ก็คือขอแต่ว่ามีแสงแดด บ่ว่าเอาไปไว้ในฮ่มที่บ่ถืกแดดจักเทื่อนะจ้า ก็คือจากอยู่สวนเจ้าของเฮ็ดก็คือนี่จ้า เหมือนที่เห็นก็คือมีทั้งตากแดดหมดมื้อ แดดอีหลีจ้า กลางแจ้งก็เป็นนะคะ หรือเอาไว้ใต้ฮ่มไม้ค่ะ เขาเอิ้นว่าแดดรำไรแม่นบ่ค่ะ แดดรำไรก็เป็นนะคะ กะแดงนะคะ ขอแต่ว่าให้ถูกแสงแดดนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะ ขวด 1.25 ลิตร บ่เต็มช้อนปานใดจ้า บ่เต็มช้อนปานใด เอาที่ง่ายเด้อจ้าพี่น้อง ถ้าผู้ใดมีกรวยมีหยัง ก็มาใส่ ก็มาเอากรวย เอาลงไปในปากขวดก็ง่ายจ้า แต่ว่าอันนี้บ่มี ก็บ่เป็นหยังจ้า บ่มีก็บ่ไปหา เหมือนที่บอกก็คือเอาง่ายเข้าไว้นะคะ การเฮ็ดเกษตร อย่าไปหาแนวให้เจ้าของยากนะคะ อย่าหาแนวเจ้าของยาก ขวดน้อยจ้า ขวดน้อยก็ใส่เคิ่งช้อนจ้า ใส่นิดหน่อย ที่สำคัญก็อย่าลืมเว้นช่องว่างนะคะ เว้นช่องว่างไว้ให้จุลินทรีย์มันหายใจนะคะ จะตากแดดถิ่มไว้หรือว่าเอาไว้ในฮ่มรำไรนะคะ ที่เจ้าของเฮ็ดนะคะ จะเริ่มแดงตั้งแต่มื้อที่ 8 มื้อที่ 8 จะเริ่มเปลี่ยนสีนะคะ จะเริ่มเปลี่ยนสี จ้ะ นี่ซ้ำนี่จ้าพี่น้อง เสร็จแล้วเฮาก็ไป เหมือนที่บอกค่ะ ซุมนี้หนูสิเอาไปตากนะคะ เอาไปไว้ใต้ฮ่มบักสีดานะคะ ให้ถืกแดดนะคะ ไปไว้ใต้ฮ่มบักสีดานะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จบไปส่ำนี้นะคะ เดี๋ยวหนูสิเฮ็ดต่อให้มันหมดนะคะ ให้มันหมด สำหรับพี่น้องนะคะ มีหยังสงสัยนะคะ ก็คอมเมนต์หรือว่าสอบถามไว้ใต้คลิปนะคะ สำหรับมื้อนี้ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชม สำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ จ้าพี่น้องลืมบอกไปเมื่อกี้นะคะ ผู้ลางคนก็สงสัยว่า หลังจากเขาใส่หัวเชื้อไปแล้ว จำเป็นต้อง 2-3 มื้อมาเปิดฝานะคะ มาเปิดฝาเพื่อให้อากาศเข้า แล้วก็มาเขย่าขวดบ่นะคะ เพราะว่าย้านมันบ่แดงนะคะ ผู้ลางคนย้านบ่แดง ย้านบ่เป็น สำหรับประสบการณ์ส่วนตัวนะคะ ลองเฮ็ดเบิ่งแล้วว่า เมื่อใส่หัวเชื้อเสร็จแล้ว 2-3 มื้อ มาเปิดฝา มาคายฝาแบบนี้ แล้วก็เขย่าขวดนะคะ แล้วก็เขย่าขวด บ่ กับปล่อยทิ้งไว้เลย เมื่อใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแล้วตั้งแต่ตอนแรกนะคะ แล้วแต่ตอนแรก จนว่าเวลาผ่านไป 7-8 มื้อ บ่เคยเปิดฝา บ่เคยเขย่าขวดจักเทื่อ ถามว่าแดงบ่ แดงคือกันจ้า เหมือนที่บอกก็คือ ส่วนตัวนะคะ บ่ได้ว่าผู้ใดผิด บ่ได้ว่าผู้ใดถูก ส่วนตัวก็คือ เปิดฝา เขย่าขวดทุก 2-3 มื้อ เป็นบ่ เป็น ปิดฝาไว้ตลอด บ่เขย่าขวดจักเทื่อ แดงบ่ แดงค่ะ เป็นบ่ เป็นคือกันนะคะ เหมือนที่บอกก็คือบ่มีอิหยังตายตัวนะคะ บ่มีทฤษฎีอิหยังตายตัว ก็คือเอาที่พี่น้องสะดวกจ้า สะดวกแบบใดก็เฮ็ดแบบนั้นนะคะ ลองเบิ่งก็ได้ค่ะ ลองเบิ่งก็ได้ว่าแบบใดมันจั่งสิถืกกับจริตเจ้าของนะคะ สำหรับคลิปมื้อนี้นะคะ ก็จบไว้ส่ำนี้ อย่าลืมกดติดตามให้กำลังใจนะคะ ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็กดแชร์นะคะ ให้เพื่อนได้ใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเพื่อสุขภาพของเฮา เฮาจะบ่ได้ใช้สารเคมีนะคะ สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ